ร้านนี้เป็นร้านเด็ดที่เขาใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ชอบมาก ชื่อร้านครัวเขาใหญ่ค่ะ ให้จับปูกัน โอ้ชิ้นใหญ่มาก มันเลิศ เห็ดก็คือฉ่ำ Good morning ค่ะทุกคนตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็แต่งตัวแต่งหน้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านเด็ดที่เขาใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ชอบมาก ชื่อร้านครัวเขาใหญ่ค่ะ เราจะไปจัดเต็มกินข้าวกันที่นู่นนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวที่โรงแรมก่อนนะคะ ออกมาเห็นข่าวนิดนึงนะคะ ซึ่งโรงแรมนี้ก็เป็นโรงแรมแบบน่ารักน่ารัก คือเราประมาณแบบ 2,500 3,000 อย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ก็คือเรามาอยู่แบบชิลๆเนาะ เพราะว่ายังไงเราก็ออกไปกินข้าว drinking แบบนอกสถานที่อยู่แล้ว ไม่ได้อยู่โรงแรมเยอะนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยค่ะ ถึงแล้วจ้า ครัวเขาใหญ่ทุกคน แดดร้อนมาก แต่ว่าอากาศดีมาก ไปค่ะ กินข้าว เขาจะมีแบบอาหารประเภทผักเยอะมากครับชอบนะ เด็ดเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบแฮมสันนอก แล้วก็แฮมซี่โครงอ่อน อันนี้คืออร่อย แต่เดี๋ยวจะลองสั่งแบบหลายๆอย่าง นอกจากนี้มันจะมีพวกไข่นะ ไข่เจียวปลาเค็ม ไข่เจียวหมูสับอะไรเงี้ย แกงจืด แกงเขียวหวานไก่อะไรเงี้ย ตอนนี้เขาให้ติ๊กเองนะจ๊ะ คือติ๊กไปเลยจ้ะ หญิงคือเข้าใจอารมณ์ป่ะ คือปกติอะฉันเป็นคนกินเยอะใช่ป่ะ แล้วก็ชอบสั่งอาหารเยอะๆ แต่เนี่ยคือมากับคนที่สั่งเยอะกว่า ฉันสั่งไป2อย่างนางสั่งไป5อย่าง ฉันก็เลยต้องตัดของฉันออก เท่ากับฉันน่ะสั่งแค่อย่างเดียว แล้วนางสั่ง5อย่าง โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้กินอะไรกันบ้างจ้ะ อันนี้จะเป็นปลาสามรส ซึ่งเป็นปลาทับทิมมั้ง ส่วนอันนี้จะเป็นหมูเด้งผัดฉ่าค่ะ อันนี้เป็นผักอะไรสักอย่างจำไม่ได้ ส่วนนี้จะเป็นแฮมซี่โครงอ่อนนะคะ มากินข้าวกันจ้ะ เริ่มกินเลยค่ะ คือสั่งมาเยอะมาก ให้จอบปูกัน โอ้ชิ้นใหญ่มาก เลิศมาก ทริปนี้ทำมาแบบปุบปับมากก็คือจองวันพฤหัสวันเสาร์มาเลย และเป็นการฉลองที่แบบทำหน้ามาครบเดือนหนึ่งสามารถ drink ได้ ไม่ได้ drink มาเป็นเดือน อันนี้นะผัดฉ่าหมูเด้งเดี๋ยวมาลอง อุ้ยชอบอะใส่หัวหอมเยอะ ผัดฉ่าหมูเด้งยังไม่เคยสั่ง อร่อย แต่เผ็ด เผ็ดเลย ผัดผักทะเล มีปลาหมึกมีกุ้งนะคะ ผัดผักคือดีมาก แฮมซี่โครงอ่อนนะฮะ ก็คือมีมายองเนส มีซอสพริก มีมะเขือเทศมาในซองอันเดียวกัน ดีมาก แต่ที่ชอบที่สุดคือห้อยจ๊อปู คำคือใหญ่มาก มาถึงยำสองเห็ด อยากใช้ช้อนกลางแต่ว่ามันจะไม่เห็นไงคุณผู้ชมจะไม่เห็นอาหารจริงๆ มันเลิศ เห็ดก็คือฉ่ำ มาถึงปลานะคะ ก็คือต้องแบบนั่งสู้กับแมงวันนิดหน่อย ปลาอร่อยมาก ในบรรดาเมนูตรงนี้นะรู้ว่าชอบอะไรมากสุดแฮมซี่โครงอ่อนคือเลิศ อร่อยมาก คือมันแบบปังอ่ะกับนี่ห้อยจอนี่คือเลิศ เขาบอกว่ามันมีแฮมซี่โครงอ่อนกับแฮมซี่โครงแก่ที่แตกต่างกันก็คือแฮมซี่โครงอ่อนมันจะเยอะกว่าเราเป็นคนอ้วนอยู่แล้วไง จะกลัวทำไมความมัน เอาจริงยำสองเห็ดก็คืออร่อยมาก แล้วก็แคลอรี่ต่ำต้องทำงานแป๊บนึงนะหญิง ใครเป็นบ้างที่แบบเวลาที่แบบจะต้องทำอะไรแล้วลืมบ่อยๆให้ตั้งเป็นนาฬิกาปลุกเอาไว้นะฮะเพราะเป็นคนขี้ลืมจริงทุกคนยำสองเห็ดนี่ควรคู่มากแล้วราคาอาหารที่นี่ก็คือไม่แพงนะฮะ ยำสองเห็ดควรคู่กับการสั่ง ซึ่งร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ 1998 นะฮะก็คือมาเขาใหญ่ที่ใดก็กินเกือบทุกครั้งอาหารรสเขาแบบจัดจ้านถึงอ่ะ บนตัวนี้มีอาหารทั้งหมด6อย่างฉันสั่งอย่างเดียวคนที่สั่ง5อย่างเริ่มอิ่มละใครเป็นบ้างแบบปกติผู้หญิงจะเป็นคนชอบสั่งอาหารหลายๆอย่างใช่ไหมแต่นี่ผู้ชายชอบสั่งอาหารหลายอย่างแล้วฉันน่ะก็ไม่ช่วยไงนางคิดว่าฉันจะช่วยฉันไม่ช่วยไง ผมบอกว่าสั่งแล้วต้องกินให้หมดนะ สั่งขาหมูเยอรมันใช่ไหมแล้วก็บาร์บีคิว pork rib ฉันกินไป2 rib ก็คือกินแค่แบบกระดูกหมู2อันอะนอกนั้นต้องให้นางกินแล้วขาหมูแบบ ไซส์โลกว่า พูดถึงอากาศที่เขาใหญ่ตอนนี้นะกลางวันก็อยู่ประมาณ 28 29 มันไม่ได้ร้อนนะทุกคนมันพอดีพอดีแต่ว่ามันเป็นช่วงที่แบบโอเคอ่ะมันเป็นหน้าฝนก็จริงแต่ว่าฝนไม่ตกนะคะตอนนี้เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวเราจะขึ้น National Park ต่อขับรถเล่นมองน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยเดินน้ำตกอะไรนิดหน่อยแต่ชุดก็ไม่ได้อำนวยเหมือนเดิม คนตรงข้ามบอกว่า I need your help ไปจอปูต่ออร่อยเวอร์ ฉันก็อิ่มแล้ว ยำเผ็ดคือรส โอเคเดี๋ยวขอตัวกินข้าวอีกนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังแล้วมาดูบิลว่าวันนี้มื้อนี้เท่าไหร่นะคะต้องให้นางกินให้หมดก่อนเพราะเราจะไม่ food waste นะคะ เราต้องจัดการให้หมด รอแป๊บนึงจ้า สรุปก็คือหมดนะจ๊ะ ปังมาก <laughs> ปังมากอันนี้ก็คือเหลือนิดนึงแต่ว่าอันนี้ก็หมดจ้ะนี่จ้ากินไปทั้งหมด 1,380 นะคะ โอเคกินเสร็จแล้วนะคะซึ่งสำหรับครัวเขาใหญ่นะคะจะบอกว่าอาหารรสจัดจ้านถึงเครื่องมากนะคะแล้วอาหารเขาก็จะเป็นอาหารที่แบบกินง่ายๆนะคะเมนูมีหลากหลายเยอะมากแล้วซึ่งเมนูใหม่ตอนนี้เขามีแบบพวกส้มตำยำอะไรอย่างเงี้ยเยอะก็ลองมากินกันได้นะคะเป็นร้านดังร้านยาวนานร้านในตำนานที่เขาใหญ่นะคะพ่อแม่ก็ชอบกินมากนะคะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็มาเจอใหม่คลิปหน้าทริปนี้ยังไม่จบนะคะเดี๋ยวมีพาเที่ยวเขาใหญ่อีกนะจ๊ะสามารถตามดูกันได้ที่คลิปถัดไปนะคะ เจอกันค่ะบ๊ายบาย